ไพรวัลย์เคลื่อนไหวโดนใจชวนให้คิดหลังสมปองเจอดราม่าถล่มหนักหลังจากพี่ชายคนสนิทสมปองนครไทยสงฆ์เจอดราม่าถล่มหนักเจ๊ติ๋มทีวีพูออกมาแฉยับตัดขาดหลังโดนสมปองเทกลางคันฉีกสัญญาสองปีสร้างความเสียหายจนเตรียมฟ้องร้องนั้นด้านไพรวัลย์วรรณบุตรน้องคนสนิทของทิดสมปองออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กโพสต์ภาพข้อความว่าพูดให้จริงเข้าไว้และหากรู้สึกว่าไม่ให้ตอบตรงๆว่าไม่ตามที่รู้สึกอย่างนั้นโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์อาทิห่วงพี่แกแหละดูออกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถูกต้องที่สุดค่ะพูดความจริงที่สุดรักทั้งสองท่านค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสลับกันขึ้นลงนี่แหละชีวิตมีสติอย่างเดียวค่ะเหมือนเราอยู่ในกระแสทุกคนให้ความสนใจผลประโยชน์มาเป็นอันดับหนึ่งต้องมีสติไตร่ตรองจะรับงานอะไรต้องคิดให้ดีงานบางงานมันอาจไม่เหมาะกับเราเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านเป็นต้นก่อนไพรวัลย์จะโพสต์ยาวเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนว่าไพรวัลย์เธอมีเพื่อนแล้วหรือยังได้พบได้เจอได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พลันให้นึกถึงคำพูดของพี่สาวคนหนึ่งพี่สาวที่น่ารักมากๆสำหรับผมเมื่อไม่กี่วันมานี้เราไปทานข้าวด้วยกันเธอถามผมขึ้นมาประโยคนึงเป็นประโยคสั้นๆแต่ทำให้ผมต้องกลับมานั่งคิดตามอยู่จนถึงตอนนี้เธอถามผมว่าไพรวัลย์ตั้งแต่ศึกมาตอนนี้เธอมีเพื่อนจริงๆสักคนหรือยังผมตอบเธอไปแบบคนสนิทที่หยอกล้อกันเล่นว่ามีเยอะแยะนะแม่หนูมีคนรู้จักตั้งเยอะเขาชวนหนูไปกินข้าวไปทำนู่นทำนี่แบบนี้เรียกเพื่อนได้ไหมหลังจากที่ผมพูดไปแบบนั้นพี่สาวก็รีบพูดสวนผมขึ้นมาทันทีว่านั่นไม่ใช่เพื่อนนะไพรวัลย์เพื่อนต้องไม่ใช่คนที่ชวนเธอไปกินข้าวจากนั้นก็คุยแต่เรื่องธุรกิจตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายเพื่อนไม่ใช่คนที่เห็นว่าเธอเป็นตัวเงินตัวทองสำหรับเขาไม่ใช่คนที่มองว่าเธอมีมูลค่าเพราะเธอสามารถทำเงินให้เขาได้ตอนนี้เธอมีเพื่อนหรือยังน่าคิดมากเลยนะในวันที่เราเป็นที่ตั้งของผลประโยชน์ผู้คนจะยังเข้ามาหาเราพูดดีกับเราปฏิบัติดีต่อเราหรือแม้แต่เสนอสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราในความเป็นสิ่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่เราจำต้องย้ำเตือนตัวเองให้มากๆนั่นก็คือว่าทุกคนอาจมีความรักพวกเขาจึงเดินเข้ามาในชีวิตของเราแต่ความรักที่ว่านี้อาจไม่ใช่ความรักในตัวเราอย่างที่เราเข้าใจมันเป็นความรักในผลประโยชน์ที่เรามีผลประโยชน์ที่ทุกคนเดินเข้ามาเพื่อตักตวงและกอบโกยมันไปจากเราวันไหนที่ผลประโยชน์ได้หมดลงแล้ววันไหนที่เราไม่ได้ตอบสนองในสิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขาจะหันหลังให้เราบางคนอาจหายไปเฉยๆแต่บางคนอาจทำร้ายเราก่อนไปด้วยผมควรต้องเตือนตัวเองให้มากๆในเรื่องนี้ชีวิตไม่สามารถอยู่ได้หากเราปราศจากจากผลประโยชน์ร่วมกันกับคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเราพึ่งพาเขาเขาพึ่งพาเราจึงอยู่ได้แต่เพราะเป็นอย่างนี้แหละเราจึงต้องมีสติและเรียนรู้ที่จะระมัดระวังตัวเมื่อต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้มากๆเราควรตอบรับเฉพาะแค่ในสิ่งที่เราตอบรับได้ ทำงานให้เท่าที่เราอยากจะทำ รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นที่เสนอแนะ แต่อย่าเชื่อพวกเขา จงฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มาก เก็บเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์มาทบทวน อย่าเกรงใจคนอื่นจนความเกรงใจนั้นทำให้ตัวเองต้องลำบากในภายหลัง อย่าทำเพื่อใคร ถ้าไม่เต็มใจหรือรู้สึกอยากจะทำ ที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม หากรู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบ จงรีบแสดงออกตรงๆ จงเปิดเผย และออกห่างใครก็ตามที่เอาเปรียบเรา จงยอมให้คนอื่นเกลียด แต่อย่ายอมให้เขาเอาเปรียบและรังแกเราเด็ดขาด งานจะทำให้เรามีเงิน แต่ถ้าเราเห็นแก่เงินจนไม่เลือกงาน หรือไม่เลือกคนที่จะทำงานด้วย สุดท้ายตัวเราเองนั่นแหละที่จะไม่ได้อะไรจากการทำงานเลย ไม่ได้แม้แต่การเป็นตัวของตัวเองในแบบที่อยากจะเป็น งานแบบไหนก็ตามที่ทำด้วยความฝืนทน งานนั้นจะนำความทุกข์และความขาดทุนในการใช้ชีวิตมาให้ เราควรเลือกงานที่เราอยากจะทำจริงๆ แม้มันจะน้อยอย่าง และไม่ทำให้ร่ำรวยในเร็ววัน แต่งานที่ทำให้เราได้ใช้ความสามารถจริงๆ อย่างที่เราทำได้ จะตอบแทนเราด้วยกำไร คือความสุข กี่ครั้งแล้วที่เราต้องถอนใจและเหนื่อยแรง กี่ครั้งแล้วที่เราฝืนยิ้มให้กับใครก็ไม่รู้ ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกสนิทใจกับเขาจริงๆ ไพรวัลย์เธอต้องมีเพื่อน แต่ตอนนี้ฉันว่าเธอยังไม่มี พี่สาวคนนั้นพูดกับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ